สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Roblox นะคะ
ก็มาอยู่ในแมพฆาตกรอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอ้ยเหี้ยแหลก ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะที่นี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าบางเรื่องมันอดใจไม่ไหว
อีบังตอแหลก มีคนยืนอยู่ข้างบนด้วยไอ้กัดเว้ย เฮ้ย ฮานดูดิ
ชีชีเอ้ยไม่ใช่
เป็นผู้ชายแต่ใส่เสื้อผู้หญิง
อุ๊ย ไม่ไอผมสาลายไอ้นั่นอะไรอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวก็มาดูคนอื่นกันเลย
อีนี่กูเห็นมันยืนตั้งนานแล้ว
ไอ้กัด
ไม่ใช่
อีแก่
ไม่ใช
หัวสลาย
่ ไอเสื้อสีแดงหัวโล้นอ่ะ
เฮ้ยเรามาเปิดเพลงยังไม่เปิดยังไม่เปิด แบบ
มันไม่ได้หัวโล้นนี่หว่า
มาซื้ออะไรกันเถอะมาซื้อ กันนะ
ลูกกระตา
อยากได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูมีดที่เรามีอยู่นะคะ นี่นะคะ มีดหนึ่งมีดสองมีดสามมีดสี่มีห้ามีหก
เรามีปืนทองด้วยนะ
ปืนทองนะคะ อันนี้ก็มี3อันนะคะ
มีดหัวใจก็ดีเหมือนกันนะ
อยากฟังเพลง เป็นแต่ innocent ให้ดูอีนี่ดิ
ใครเป็นน่ะ
ทุเรศชิบหายเลย
ใครเป็นน่ะ รีบไปแอบดิใครเป็น อย่างเรา <laughs> ให้รีบไปแอบอย่างก็เล่นเกมซ่อนหาเลยนะ
โอ้ my god
เออ ไอ้นั่นเป็นใช่ปะ ใช่ปะ
อะไร
ใครเป็นอะ
ไม่รู
ไอตัว้นั้นปะ
ไม่ใช่อีพันก็ไม่รู้เรื่อง
ก็เหมือนมึงแหละชอบโทษคนอื่นเขามั่วไปหมด
อีดอก ก็พูดคำหยาบขอไปด้วยนะคะ เสียงชัดเจน อารามชาม
ต้องแอบในห้องเอ้ยเมื่อกี้เห็นคนแอบในห้องน้ำด้วย เว้ยผมสาหร่าย
โอ
เนี่ย้ มีคนตาย
เราจะแอบในนี้นะคะ
เออ
ต้องเป็นผู้ชายหัวสาหร่ายแน่เลยอ่ะ กูว่านะ
มึงก็ทำแกล้งเป็นไอ้นี่ดิฆาตกรอะยืนอยู่ตรงคนที่ตายอะ เนี่ย
อือฮึ มันอยู่ไหนวะ
อ้าวเอ้ย
เฮ้ย ใครวะ
ลิฟต์ มันจะปิดให้เราปะลิฟต์อะ เอ้ย
โอ๊ยติด
อีเก๋
ไปห้องน้ำนะคะ โอ้โหกูว่าเป็นอีหัวสาหร่ายพันอีหัวสาหร่ายเป็น อ้าว
อีกัดปะ
อีกาตายแล้ว
ฮะ
อีกาตายแล้วมึงดูหน้ามัน
ตายค้างน้ำเลย
<laughs> เฮ้ยใครเป็นน่ะ
ไอหัวสาหร่ายอะไรชัวร์
โอ้
ดูดิซัก
เฮ้ยต้องเป็นอีผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
ไอผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าเขียวเขียวอะ
ไม่สีดำสีแดงอะสีดำสีแดงอ่ะ
ดำแดงมึงอะแหละ
อะไร
มึงใส่เสื้อสีแดงอะ
ไม่หมายถึงผู้หญิงอีกคนนึง
อ๋อ มีตังค์เยอะเลยอะ
โอเค
ใครมา ลืมตังค์ไว้เนี่ย ใช่ครั้งนี้ให้ย่ามารับ ใช่ไหม
มีทางแอบใหม่
อุ๊ยกระโดดออกไม่ได้ ไม่เป็นไรเราจนกว่าให้นั่นตายเราถึงจะออกได้
เหลือกี่นาทีวะ ไม่ออกไม่ได้อะ
อยู่ในนี้เราภัยปลอดภัย
โอ้ย
ไม่ได้ เป็นอะไร อ้าว
เย่เย่ เย่เย่ใครเป็นเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ
ใช่
ไอ้หัวสาหร่ายเป็น ว่าแล้ว เนี่ยตอนแรกข้านึกว่าอีนี่จะเป็นอ้าว มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะออกจากแมปไปมั้ง
หาดิหาในนี้
อุ้ยอันไหนอันไหนอันไหนอันเดิมอันเดิมคือความหวาน
แล้วก็ไปที่เดิมที่ซ่อนที่เดิม
อุ้ยรอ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 
เราเป็น
ไม่เอานะคะจะรอจนกว่ามันจะมาจีบเรานะคะ
นี่ อุ๊ยมีกล้ามด้วยอ่ะ
หุ่นนั้นตั้ง200กว่า หุ่นกำบึกบึกอ่ะอุ้ยแบบนี้นะคะ
แต่กูไม่ค่อยชอบอ่ะ
เอ๊ะโอ้ยยัดเกิน what the fuck say ดิ้ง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  what the fuck say พอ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  เราเป็น murder นะคะไม่ใช่ murder เลยถือปืน
นี่ผ่านนี้มันก็ยิงคนได้ใช่ปะ
อุ้ยไม่
ผ่านมันยิงคนได้ใช่ปะ
ได้แต่อย่ายิงมั่ว กูว่าอีนั่นเป็นแน่เลยวะ กูยิงแม่งแง่แง่ นี่เราถือปืน เฮ้ยมันนึกว่าเราเป็นฆาตกรนะน่ะ
แล้วเราก็ตามมันแม่งไปเถอะ เฮ้ยคนที่มึงชอบปะ เออใช่เลยเฮียกล้ามบึกๆอ่ะ
กูไม่ชอบ เฮีย
แล้วมันมาจีบอ่ะ
กูก็เอา
<laughs> งงเฮียอะไร อีไพ
กูไม่รู้ใครเป็น
เมื่อกี้มึงยิงใครอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ที่รู้ยิงไม่โดนถ้ายิงโดนกูคงตายไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยกูกลัว
ไม่ อีมันเวอร์ คนไหนที่ตามเรามาส่วนมากจะเป็นอีนี่แน่เลยวะ
อ้าว
What the fuck
มึงตายละ
ตาย แล้วใครเป็น murder วะไม่เห็น
หาฆาตกรก่อนดิ
เฮ้ยกูว่าไอ้นี่เป็นแน่เลยวะ
ถ้าเป็นป่านนี้มึงก็ฆ่า
มึงดูคนอื่นไม่มี เออไอ้นี่มี เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้กาดเป็น
เฮ้ยแฟนมึงอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่คนที่มึง อยากจะเอาอ่ะ
แค่มึงดูขามันดิ เห็นนะ
แต่ถ้าแฟนมึงบอกว่า ถ้าผมจีบคุณแบบเป็นคนคนเลยแบบจริงๆนะคุณจะขอวะ
กูไม่เอา What the fuck say พ่อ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 ตัวเหี้ยมันร้องไง
เฮ้ยด่านนี้ด่าน
There is อุ้ยไอ้นี่มันซื้อมา1,000 กว่าบาทเลยอะ เนี่ยสัตว์เลี้ยง1,000นั่นน่ะ หมายถึงใน Roblox นะ ตังใน Roblox อะ ไม่ใช่ใน map นี้นะ อุ้ย oh my god เสื้อ
เฮ้ยสวยว่าแต่พก
ทุเรศมากเลยค่ะ ใส่ผมอีแก่นะคะ
เฮ้ยแต่เสื้อมันสวยนะเว้ย
กูไม่ชอบ จบปะ เป็นไร What the fuck say พ่อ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  อีกา daddy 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 daddy
บางคนคิดว่ามันเป็นนะ
เฮ้ยกูว่านั่นเป็นแน่เลยว่ามันตามกูว่าพัน ไม่ หรือว่าจะเป็นนี่วะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยนั่นหนีมึงใหญ่เลยอะตามไปดิ เหี้ยมันหนีมึงใหญ่เลย เอา เอา เดี๋ยวพอมันหนีเรามันก็จะไปเจอฆาตกรที่แท้จริง <laughs> แล้วมันก็ฆ่าแล้วมันก็ตาย มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยขำวายสัตว์หนี
โอ้ยคนนี้ก็ตาย โอ้ my god กูเน็ตจีจี
อะไรอะไรอ่ะ
นู่นตรงนู้น กูจะไปเอาปืน อีกัดแม่งเอาปืนมาแล้วเว้ย
เหี้ยเดี๋ยวมันก็ยิงไม่ มันก็ยิงไม่โดนหรอก
เออไอ้กัดยิ่งอากาศเลย เราจะมาเหยียบศพนะคะ ศพที่น่ารักที่สุดนะคะ
ศพอีแก ดูหน้ามันดีตามจริงหน้ามันไม่ใช่งั้นไม่ใช่ไง
โอเคค่ะจะมาเหยียบนะคะ
แล้วถ้ามึงตายหน้ามึงจะเป็นอย่างนี้ปะ
เออ
อีนั่น
เออก็
อีหัวตะไคร่ ไอหัวตะไคร่เต็มนะ เลย
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ